สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้าน เรามาพบช่องช่างนิ ชาแนล โอ้ มาดูกัน พ่อทำอะไรเนี่ย
ตำ
โอ้ แกงอ่อมหอยเนาะเนี่ย เตรียมเครื่องไว้แล้วเนาะเนี่ย โอ้ นี่พ่อตำพริกใส่อะไร ผักกำพู พร้อมกัน แล้วก็ข้าวเบื่อ ข้าวหม่าเนาะเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอ้ เสร็จแล้วก็ไปดู รอดู <laughs> ไปดูพ่อน้องก้อยทำยังไงต่อเนาะ FC
มีดบาดไว้นะ
พ่อน้องก้อยก็ปรุงแล้วเนาะ เอาตะไคร้ใส่หม้อ ตัดเป็นชิ้นๆ โอ้ แล้วพ่อก็จะเอาอะไรใส่อีก เอาหอยใส่หม้อ โอ้
ตัดก้นเสร็จแล้วก็ไปล้างอีกนะครับ FC ตัดก้นหอย
แล้วก็มารอดูเนาะ แล้วพ่อจะทำอะไร โอ้ ขูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใส่
โอ้
โอ้ มือดำ ใส่เลย สูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันเหรอ ใส่เครื่องครบเรียบร้อยเนาะ นี่ใส่ในหม้อเลย แล้วก็เอาไปแกง ไปอ่อม
เหลือผงชูรส
ผงนัว
ผงชูรส
โอ้ ใส่กี่ช้อน โอ้ ใส่ช้อนใหญ่เลยเหรอ โอ้ โอ้ หนึ่งช้อนใหญ่
ทีนี้ก็เกลือ โอ้ แกงหอยอย่าให้เค็ม
ทำไมใส่เกลือเยอะจัง ไม่ให้เค็มน่ะ นู่น
ไม่เค็ม
คอยดูอยู่ในช้อนก็เยอะแล้ว
ทีนี้ก็
ไปดู
น้ำมาใส่ก่อน
พ่อก็วิ่งไปเอาน้ำมาใส่หม้อแล้ว ทีนี้ก็แกง แกงอ่อมเนาะแก๊สหมดเราใช้เตาวันเนี้ย แต่ไม่รู้วันไหนเขาจะเข้าสกลเนาะถึงจะได้เติมแก๊ส ใช้เตาไปก่อน
ทีนี้ก็ รอให้หม้อเดือดเนาะ โอ้ ถ้าใส่กะทิยิ่งอร่อยนะ FC เนาะ
แกงหอยใส่กะทิเหรอ
ใช่
โอ้
ใส่กะทิใส่ผักนางเลิศด้วย ยิ่งอร่อย หอมกะทิ
เขาว่าผัดเผ็ดหอยนะมันอร่อยนะ
กลัวหอยไม่สุก
ต้มสโกน แล้วก็เอาไปผัด แต่ไม่รู้เขาทำยังไงเนาะไม่เคยผัด
ก็ไม่ยากผัดก็
แม่น้องก้อยไม่เคยทำ
ไปขี้เกียจลุก ดัง
เอ้า
ใช้ถ่านนะครับ FC ใช้ถ่านเนาะ
เราใช้ถ่านเนาะไม่ได้ใช้ฟืน
ใกล้จะเดือดแล้ว FC โอ้ แก๊สมันหมด มันหมดเมื่อวานนี้เนาะ แก๊สก็ วานชื่อวานนี้เนาะพอดี วันนี้ก็ลืมไปเติม
นานไหมถึงมันจะสุก
ใช้ถ่านแบบนี้แหละ
ประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงได้กิน
ใช่
โอ้ นานพอสมควรเนาะตั้งครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าใช้ถ่านเนาะ FC ใจร้อนไม่ได้
ไม่รู้แหละ กว่าร้อนยิ่งกว่าไฟเนาะ คนก้อยก็โคเล่โคเล่แล้วเนาะ เสียงหอย
โอ้ ใส่ข้าวเบื่อเยอะเนาะ
น้ำมันขุ่นเนาะ
น้ำไม่ขุ่นเลย ไม่เป็นไร ยิ่งคล้ายๆกับกะทินะ FC ก็เดี๋ยวเอาผักคุณตู่มาใส่ มันสุกแล้วก็ชิมดู ไม่พออะไรก็เติมใส่ สงสัยจะได้ใส่ปลาร้าด้วย
ใส่ด้วยเหรอ ไปดูเจ้าใส่เกลือก็เยอะแล้ว
หยิบ หยิบเครื่องกรองนะ หยิบไง
กว่าจะเสร็จนะคะ FC ครึ่งชั่วโมง กว่าจะได้กิน ค่ำแล้วก็กินน้ำแข็งเนาะ วันนี้อากาศร้อน โอ้ สีค่ำๆ แล้วก็เริ่มอากาศเย็นๆ โอ้ เสียงหม้อฟดแล้ว นี่ พ่อน้องก้อยไม่รู้ลุกไปไหนเนาะ เนี่ย เหมือนแกงใส่กะทิเนาะ มาดูหน้าตามันนะคะ FC นี่ นี่ โอ้ ก็มาดูตอนว่าเรา ตอนมันสุกเนาะ มันจะเป็นยังไง โอ้ สงสัยพ่อน้องก้อยเดินไปเอาผักนางรักนะคะ FC เนี่ย วิธีอ่อมหอยนะคะ ง่ายๆ เนาะ เห็นพ่อน้องก้อยทำ ต่อยก้นหอย แล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็ตำเครื่องใส่เนาะ นี่ หม้อฟดแล้วนะคะ FC เนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ